สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับเซลบุ๊กแล้วก็เซลพี่เอ็มพร้อมกับคุณเอกครับผมลูกค้าท่านใหม่ของเราที่ BYD Harmony กัลปพฤกษ์ครับกับวันนี้บรรยากาศการส่งมอบดีๆครับกับรถคันใหม่ของคุณเอกครับ BYD ATTO 3 นะครับผมก็คุณเอกสวัสดีครั้งครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับเข้ามาใช้บริการที่ BYD Harmony กัลปพฤกษ์
ก็ดีมากเลยครับ
ดีมากใช่ไหมครับเป็นไงบ้างมีความประทับใจอะไรที่โชว์รูมบ้างไหมครับ
ใช่ ก็ห้องหล่อครับห้องที่เป็นห้องอาหารใหญ่ใหญ่มาก
พื้นที่กว้างขวาง
ครับ
โอเคครับผมแล้วก็ พี่เอ็มดูแลดีไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ดูแลดีมากครับ
อ๋อดูแลดีมากนะครับคันนี้เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของคุณเอกหรือเปล่าครับ
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะอ๋อแสดงว่าเป็นคนใช้ต่อเนื่องนะครับผมก็
คันที่สองลูกค้าใช้ดอลฟินอยู่ ครับ
ถือว่าเป็นรถที่ลูกค้าไว้วางใจที่จะเลือกเป็นคันที่2เนาะต่อจาก BYD Dolphin นะครับผมแล้ว
ครับ
สำหรับคนที่ดูอยู่มีอะไรอยากแนะนำไหมครับเพราะว่า BYD เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้
ครับ ก็ BYD ก็ดีครับประหยัดน้ำมัน
BYD ก็ดีประหยัดน้ำมัน BYD ดีตามชื่อนะครับผม BYD ดีตามชื่อ
ครับ
แล้ว คะแนนแล้วกันพูดถึงคะแนนนิดนึงตะกี้ย้อนไปถึงพี่เอ็ม 10 คะแนนให้พี่เอ็มกี่คะแนนดีดูแลดีขนาดนี้ 10 เต็มนะครับโอ้โห
สิบเต็มเลยนะ
ก็โอเคครับก็เป็นคำถามง่ายๆเนาะถ้าคุณเอกมีข้อกังวลอะไรก็สามารถติดต่อที่ศูนย์บริการของเราได้เลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงขอให้รถคันนี้นะครับเป็นรถที่นำพาคุณเอกไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ เงินทองร่ำรวยนะครับผมขับขี่มีแต่ความปลอดภัยนะครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของการส่งมอบของเราครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ที่ BYD Harmony กัลปพฤกษ์กับบรรยากาศส่งมอบคันอื่นๆที่จะตามมาเรื่อยๆยังไงวันนี้ผมพี่เอ็มแล้วก็คุณเอกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะแอมนะคะเป็นตัวแทนของสายศูนย์บริการค่ะวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะการเข้าเช็คระยะของ Atto 3นะคะในรอบแรกนะคะจะอยู่ที่3เดือนหรือว่า 5,000 กิโลเมตรแรกแล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนค่ะคุณลูกค้าก็อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อศูนย์บริการนะคะ 028685855 เบอร์นี้ได้เลยลูกค้าโทรเข้ามานัดหมายได้เลยนะคะค่ะแล้วก็รายละเอียดการรับประกันต่างๆจะสามารถศึกษาได้ในจากคู่มือรถได้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ